สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับชาวสวนธารโตนะครับ
Ada lapan puluh lalu.
วันนี้ ผมมาสัมภาษณ์สดบางยานะครับผม บางยานาฬิกานะครับ ขายนาฬิกาและแหวน ทับทิม มรกตต่างๆครับ มีครบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะให้เพื่อนๆมาชมนาฬิกานะครับ นะครับ อันนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะ
Hmm.
ครับแต่ละเรือนสวยๆทั้งนั้นเลยครับ ผม
Le mihak ni diaขึ้นขึ้นเลย
ไหนอ่ะยี่ห้อ
Satu seko
อันนี้ไซโก้นะครับเพื่อนๆอันนี้ไซโก้ยังธรรมดาอยู่นะฮะ
ธรรมดาธรรมดา โกยา Hak ni uh, kau jak bebe hak hak ni uh, t-shirt uh, itu.
อันนี้ยี่ห้ออะไรโรเมอร์
Roma.
อ๋ออันนี้โรเมอร์ครับเพื่อนๆ เชื่อมันเลย
Tengok ni habis.
อ๋อวิวเว่ฮะเนี่ย มองอะไรกันตังเงี้ย
Hmm.
อันนี้โรเมอร์นะครับเพื่อนๆทรงแบบนี้ นะครับ
Roma Swiss Swiss.
สวิตเซอร์แลนด์งานสวิต
Ni su su Swiss sampai ni.
นะครับผม
แต่ว่าอันนี้อันนี้ญี่ปุ่น
อ่า
ญี่ปุ่น
อ่างานนี้อันงาน Japan นะครับ อันนี้สวิตเซอร์แลนด์
Swiss belakang.
อันนี้ยี่ห้ออะไรฮะเนี่ยน่าจะเป็นของอาหรับ
Win and what?
อ๋ออันนี้ งานอาหรับนะครับ
Win and what ke apa?
อืมยี่ห้อเวสเวสแอนด์วอตนะ ครับผม
What is what?
งานสวิตเซอร์แลนด์นะครับผมงานแท้นะครับแต่ว่าเป็นของมือสองครับผม
ของแต่เพนะ
อันนี้ราโดครับเพื่อนๆสนใจ
Rado Desta Rado Desta
ติดต่อผมได้นะครับผม คลิปนี้ก็ให้เพื่อนๆมาชมก่อนนะครับผม ถ้าสนใจก็ติดต่อหลังไมค์ได้นะ
Ni pula.
อันนี้ยี่ห้ออะไรอ่ะเนี่ยอันนี้ก็สวยครับเพื่อน
Ah, ni ju apa?
ๆทรงสวยนะครับผม
Diesel diesel
เบาด้วยนะครับดีเซ ล
Diesel ha ni Thailand je bah.
อ๋อนี่รุ่นไขลานนะครับ
Diesel
อื
wah, ui belakang tu hati eh.
มโอ้ยข้างหลังมีโลโก้ด้วยนะครับเพื่อน
Tu diesel dah tu. Ada patak tu.
อืมกล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับแต่ว่า พอเห็นอยู่นะฮะทินเซล งานสวิตเหมือนกันครับผม
Ui belakang tu.
สวิตเซอร์แลนด์เหมือนกันครับ โอ้ยอันนี้มีเข็มทิศด้วยนะครับ อันนี้ ยี่ห้ออะไรอะ
Macam Arab mang.
อ๋อดาลิลดาลิลครับผมมาจากอาหรับครับผม
Dalil
ครับทรงก็สวยนะครับผม
Tali tali bukan dia, tali dia.
อืม อะไรพระเอกของเราอ่ะ
Apa ni? Tidak ada tak apa lagi pula ni roro.
อ๋ออันนี้รองรองพระเอกนะครับผมอ๋ออันนี้มีโดครับเพื่อน
Mido. Mido ke apa ya ya itu.
ๆมี โด
Dia kena oyak tu nah. Kong teh.
มีโด
Genoa.
โลโก้มองไม่เห็นแล้ว มอนเต้อะไรไม่รู้
Genoa, Genoa ke apa? Oyak lah Mido apa Genoa.
อื ม
Bukan Power.
โลโก้มองไม่เห็นแล้ว
Mido rung kau.
โลโก้ อ๋อมีโดรุ่นเก่านะครับเพื่อนๆอ๋อรุ่นแปดสิบกว่าปีครับเพื่อนๆข้างหลังมีมี
Kau lah. แปดสิบกว่าปีแปดสิบปีได้ แปดสิบปีได้
จ็อบด้วยนะครับผม มีโดนะครับผมข้างหลังก็มีจ็อบด้วยนะครับ แต่ว่ามองไม่ค่อยเห็นครับ กล้องมันไม่ชัดเท่าไหร่ครับราคาเท่าไหร่อะ
อันนี้สี่พันกว่าบาทสี่พันห้า
อ๋อสี่พันกว่าบาทนะครับเพื่อนๆสนใจ
นี่ครับพิเศษดิ
ก็ติดต่อกับตายอได้นะครับผมอันนี้โอเมก้านะครับเพื่อนๆโอเมก้า
Ada lagi habis lagi. ตองแปดเฮ้ยมาจะ
ตองแปดนะครับผม มีวันที่ด้วยนะครับ มี อะไรก็เขียนคอสมิกสองพันนะครับผม
อ่าก็ที่นี่
นะครับ ดูหน้าปัดด้านหลังนะครับผม มีโลโก้รูปม้าด้วยนะครับผม ม้าบินนะครับ
มาบินกับมาน้ำ
เอ้ยมาน้ำมาน้ำครับผม ซีมาสเตอร์นะครับผม
นะสนุกเต
โอ้โหยางงามเลยนะครับผมเหมาะ
อันนี้นี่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 ปลานี่เดี๋ยวนี้tunjuk
ว้า
habis. Ini ini rapat dah.
นี่หัวหัวนี่ก็แปลนะครับผมนี่หัวนี่
Yang sana.
ของแท้เหรอนี่
Hmm.
เชือกเป็นหนังจระเข้ใช่ป่ะเนี่ย
Okey.
โอ้ยหนังจระเข้ด้วยครับเพื่อนๆเปลี่ยนเชือกได้นะครับผมถ้าว่าอยากใส่เชือกเหล็กก็
Jambin, rong jambin, jumbo jambin.
ก็เข้าเหมือนกันนะครับ
Banyak dia jumbo jambin.
อ่ารุ่นจัมโบ้นะครับจานบินนะครับ
Jam. Jumbo jambin.
อ่า
Ini habis ni.
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ
Ini pisik ของเรานี่นี่
อันนี้รุ่นพิเศษที่สุดเลยนะครับผมพระเอกของงานนี้นะครับ พระเอกของงานนี้นะครับโอเมก้านะครับผม
Cuma tegak.
Seamaster ด้วยนะครับผม
Ni kuat tong.
นี่นะครับผมข้างหลังก็เป็นฝาทองนะครับผม
Kuat tong auto ครึ่งรอบ
โอ้ออโต้เครื่องรอบด้วยนะครับ
อันนี้ใส่นั่นจะคือกันใส่นั่ง
อ๋อเชือกก็เป็นหนังจระเข้นะครับ
นี่นี่ไม่มายุ่ง นี่ของไทยทั้งหมดเลย
อ่าอันนี้ อันนี้เป็นอะไรอะทองด้วยเนี่ย
ไป อืม ก็มาแหละก็มาคนไทยแต่อันนี้ไม่มายุ่งกับคนไทย
อ๋อ อ๋อไหนอะเนี่ย
เดี๋ยวtengok habis. Hmm.
โอ้ยเม็ดมะยมของแท้นะครับผม เขาเรียกอะไรอะ
Si master นะนี่
อันนี้เขาเรียกอะไรตรงเนี้ย
ไม่มายุ่ง
อ๋อเม็ดมะยมนะครับผม ของแท้ด้วยนะครับเม็ดมะยม
อันนี้หัวหัวใสปาโลตาลี
อ่าหัวใสนะครับผมอันนี้หัวหัวนี่เท่าไหร่อะ
อ่าหัวนี้สองพันห้าเลย
อ่าถ้าเพื่อนๆอยาก ซื้อหัวอย่างเดียวก็ได้นะครับผมติดต่อได้นะฮะ
ราคาเจนี่
อ่าราคาเท่าไหร่ครับอยู่ที่อยู่ที่เท่าไหร่
สองหมื่นหกพัน
อ๋อสองหมื่นหกพันบาทนะครับเพื่อนๆครับสนใจก็
อันนี้กวาดทองกวาดทอง
ติดต่อตะยอได้นะฮะ โอ้ยเป็นฝาทองด้วยนะครับ
กวาดทองไม่ใช่กวาดเที่ยวก่อนนี้หมื่นห้าก็เหลือเดียวนี่
ทอง อ๋อนี่หมื่นห้าเองครับเพื่อนๆราคาสบายกระเป๋าครับเพื่อนๆอ่าส่วนเชือกก็เป็นหนังจระเข้นะครับผม
นั่นแค่ นี่ก็คนไทยว่าตาลีนี่
มีวันที่ครบเลยนะครับ
Patu pala ya kena tunjuk habis. Ini bila kita belakang dah ini tak boleh tengok alat cak.
อ๋อ เครื่องก็รับประกันแท้นะครับผม เขาขายมานานครับขายมาประมาณ กี่ปีขายขายตั้งแต่ วัยรุ่นนะครับตอนนี้ก็อายุเจ็ดสิบกว่าปีนะครับผม ครับเดี๋ยวตรงนี้แท้ไหมยะเนี่ย
แท้แล้ว
โอ้ยของแท้ทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ
อันนี้ก็แท้ตอนนั้นนะนี่นี่มียี่ห้อนั้นตัดใจนะ
โอ้มีการปั๊ม
นี่นะ
จ็อบยี่ห้อด้วยนะครับผม
นี่ก็มีอันนี้ก็มียี่ห้อ นี่ก็มียี่ห้อตัดใจไปบริเวณอะไรก็
ครับ เพื่อนๆมันเป็นงานเก่านะครับผม นาฬิกาโอเมก้าของแท้ก็งานเก่าเป็น แต่ว่าสภาพก็ ใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ครับเพื่อนๆคนใด
Dia tahu dia tahu habis tu.
สนใจนาฬิ กา ก็แวะมาหาตะยอได้นะครับผม ที่ธารโตนะครับบ้านเขาอยู่ธารโตคีรีเขตครับ ผม
Dia dia tu lah ni.
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนาฬิกาโบราณนะครับผม ครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตนาฬิกาสวยๆให้ชมเป็นระยะนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม